ผมยาวเดี๋ยวมากับมาเอ้าบ่แคล้วคลาดเด้อลูกเด้อ อันอื่นแคล้วคลาดปลอดภัยหมด อ้าวไม่หยังมาได้คนเอ้ยตกใจเมื่อว่ามากับโผมาให้กันเว้ย อันนี้นางสมภารเอาร่วมสะสมสร้างบุญกฐินอีพ่อเอ้ยให้ผู้ขาได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานได้จากมาร่วมบุญเดือนธันวาให้ติ๊บมาคู่พร้อมว่าสั่นว่าเนาะคืออีนางก็คอยให้บ่เขือ
จ้ะ
อ้าวให้อีนางสมภารเอามือโชคมือลาภมือโชคมือหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาคันอยากมาอื้อหรือกะคือส่งค่าเครื่องบินให้ ให้ได้มาไปจองตั๋วไว้ไป จองไว้จะมือแรงนี่แหละมืออื่นมันคือเต็มเด้อ90นั่นน่ะอะ ไปจองไว้90 บาทนั่นละ หยังว่าบักยืมคือได้6คือว่า โอเคเดี๋ยวแต่ นางวัฒนากิจตชัยร่วมสะสมสร้างบุญกับอีพ่อ 3,000 บาท ขอให้อีนาง วัฒนากิจตชัยได้มาร่วมบุญ ให้ทำต้นกฐินมานะลูกนะอย่าลืมเอากุหลาบแดงมาเด้อปลูกกุหลาบแดง999 ดอกนั่นหูจักบ่ นางวัฒนา ได้มาแค่แน่นอนได้มาแค่นอนดอกกุหลาบแล้วลูกเด้อเอาหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ได้มาแค่มันแน่นอน นางเพชร เก่งทางร่วมบุญกฐินกับองค์ปู่กับแม่ครู 1,000 บาทนะลูกเนาะให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาได้น้ำกันได้น้ำกัน ฟังตามพ่อเว้านั่นแหละได้ขอได้ขายดีได้ ขอร้ายร้ายมันได้ร้ายถูกตัว อันนี้ทีมงานของผู้ใหญ่ไม่หูแต่บักเขืออีกเขียนหมุนอุ้ยปุ้ย ร่วมมาทางช่องบักเขืออีก อ้าวขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานหึงๆแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะ มาเขาแกงบักเขืออีกแล้ว มันเฮ้ยเปิดร้านไว้หรือเงินค่า ร้านทุบบักเขือ กับร้านทุบหม้อใหม่ ร้านบักเขือไม่ใช่ร้านทุบแล้วลูกเด้อทุบทุกอย่างเนาะใครอยากกินอะไรทุบหน่อไม้ก็ได้ ทุบบักเขือเทศก็ได้ ทุบทองยังได้เลย เนาะร้านบักเขือมันเปิดร้านทุบแล้วลูกเด้อ ทุบรถเก่าให้เป็นรถใหม่ก็ได้ลูกทุบแหวนเก่าให้เป็นวงเหลี่ยมๆได้เลยลูก ได้ทุกอย่างทุบหน่อไม้ก็ได้แล้วบักเขือเก่งมากเยี่ยมร้านนี้ผ่านผ่านร้านทุบโอ้ บักเขือเปิดร้านยังกับบ่ผ่านบ่ผ่านร้านทุบร้านเดียว
ปู่ว่า
ร้านทุบ
วันนี้บ่ถืกก็สิได้ชุบด้วยปู่
โอ้ แม่ครูจะไปเข้าร้านบักเขือก็พอถึงแข้งคอ ขณะนี้พ่อกำลังเริ่มจะคันแล้วนะ อย่าให้พ่อคันคายนะลูกนะพ่อคันคายไม่พ่อจะเป็นตุ่มนะ ถ้าพ่อเป็นตุ่มมามันบึ่งพอได้นะลูกนะ มันจะเป็นตุ่มอ้อร่อแอ้แร่บืบแล้วก็แป๊ดออกโอ้เท่า พ่อหึงหวยพ่อไม่เอาหรอก พ่อคือเอาคือเก่านั่นแหละพ่อไม่เอาชุบ ถึงจะเก่าแก่ก็ไม่เป็นไรขออย่าให้มันคันนะลูก พ่อแพ้ความคันนะลูก แม่ครูก็แพ้คันเหมือนกัน อย่าเข็ดเขาเด้อ ขอน้ำไม่หลาย อย่าเข็ดแบบผู้จ่าขอ ได้ใช้คือได้มาเขียนข้อแล้วลูกเด้อ มันคือแพ้ข้อพอนะลูก พ่อไม่ให้เปิดหรอกร้านชุบให้จะบอกเสียอื่นเปิดอย่างเดียว ผู้ใดอยากกินชุบเชียงก็สั่งบอกเสียอื่นเด้อมือชุบร้านบอกเสียอื่นนะ อันนี้นายเอกชัยร้านชุบพร้อมกับนางวิไลวัน กองแก๊ก ร่วมบุญกับองค์ปู่ค่ะชมข้างบุญไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยบอกแค่คือเราขึ้นบอกแค่ ร้านชุบนั่นน่ะ เพราะยังต้องขึ้นหลายหรอกนี่
ครับ
พอต้องขึ้นหายเอาว่าขึ้น
จักบาทปู่
เอาว่าบอกแค่เอกยิ้ม
เอาครับ
ครับ
เฮ็ดคือบอกแค่เอกวะ
บ่ครับ
เอาจังคือบอกแค่เอกพอคือลงขึ้นหายเลยงวดเลย
ครับ
ด้านชุบบอกแค่เอกดังระเบิดเถิดเทิงเลย
ไม่ใช่ครับไม่เปลือ
พ่อจะลงทุนให้แค่97 บาท97 บาทแค่นั้น ร้านชุบบอกแค่เอก มันจะเปลี่ยนร้านใหม่หรือ ว่าหันร้าน หัว คาเฟ่หัวมันจะมันอ้วกออกมา บัดนี้ร้านชุบพอจะตั้งให้เลยรับรองดังระเบิดเถิดเทิงบอกแค่เอก ร้านชุบ97ร้านชุบ97เด้อบอกแค่
ครับปู่
รับรองว่าร้านนี้ไปได้สวย ไม่มีอะไรขัดข้องและหมองใจคุณนี่ บ่มีไผหมองใจทั้งนั้นเข้าได้ง่ายเด้อคือกระถือ มันบ่แพงนะเขาร้านชุบบ่แค่ มันขาย คือ ร้านไหนบ่มีไผให้คือบ่แค่ มีร้านเดียวเท่านั้น ในเมืองไทย ร้านชุบบ่แค่9 1 7เอาเก้าสิบเจ็ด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 เด้อ อีนางเมื่อไรวันกองแตก ได้ตั้งชื่อใหม่เมื่อเจอบาท
แตก
นางวิไลวันกองแตก ก็จะเป็นผู้ร่วมลงทุนคุณนะ กิจการไงรวยเรื่อง
ครับ
คือข่าวความมูว่าเรื่อง
บ่ครับ
เดี๋ยวพ่อไปเปิดให้เด้อนะก่อน
จ้าปู่
เดี๋ยวพ่อจะไปเปิดให้รับรองว่าหรูหราอลังการงานช้างงานนี่คืองานช้างเด้องานไง
จ้า
ผู้ใดก็คือไปกินร้านทุบปากเกลืออื่นเด้อบ่ มันไม่ทุบๆเนาะ ทุบให้คนทุบเป็นคนรวยไง เนาะ
จ้า
นี่เขาว่าเปิดร้านไงเห็นไหม น่าได้ ลงทุนให้97 บาทแค่นั้นเนาะ
จ้า
แล้วคืออีนักก่อนอ้าวพานลูกร้องอ้าวหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาครับว่าบอกคือว่านี่ถูกหวยไหม ว่าถูกกันว่าผูกข้อตายด้วย เนาะ
จ้าปู่
บอกคักไว้ว่าถือกันแล้วแต่มันสิตายแล้วบัดนี้เด้อ ยาว่าได้ค่ะว่าบ่มือขึ้นยาว่าโตมันว่าถือไปยังคือพักกับบ่ถือ งานมันเด้อขึ้นหน่อยปุ่นน่ะขออ้างนี่คือขออ้าง มันว่าสมควรถึงมาอ้างคำนี้ ฉันว่าบ่มีเงินแท้คือชื่อตัวว่าถือนั่น ตัวว่าถือพากันไปยังเว้าหูตรงฉันบอกว่าโอ้ย
ตัว
เว้าจนน้ำได้เหมือนจะเรื่องคนทั้งเงา บอกข้าวกินว่าเป็นถุงเป็นถุง
เนี่ยบอกว่า
ลงขึ้นเยอะเลยเรื่อง
วันนี้ลงทุนเยอะ
มันบ่ลงขึ้นเรื่องว่า เหมือนน้ำได้เป็นกระสอบเลย ต้องเอาน้ำมะพร้าว เอาน้ำมะพร้าวมาหล่อเลี้ยง ว่ามันธรรมดาเรื่อง
ครับปู่
เบาเรื่องว่าไปงานกับพ่อนะ เบาเมื่อมือก็ยังได้เรื่อง ว่าเจอ จานมาเรื่อยๆจังซี่ มันก็ได้เมื่อมือ แล้วไปหาจางโคโฉกแล้วลูกเด้อมือบุญกฐิน พ่อถึงยังเว้าอยู่มันมือหมดเว้น ว่าจะ ป๋าจูป๋าใจนี่ลูกหลานท่านมา50,000 บาทพ่อว่าแบบหมดมือหมดเว้นเดิม มาประดาษเอาแค่งวดนี้คือได้มันแน่นอน หลวงพ่อเรียกว่าแหลมมวนเดิม
แหลมม่วนดี
คือมือนี่เยี่ยมท่านมาเป็นต้นเงิน500,000 บาทผู้น่ะพ่อคาชิวาก็คือเรื่อง
ครับ
มาประดาษเอาแค่งวดนี้เยี่ยมเอ้ยพ่อก็คือว่าก็คือแล้วพ่อนี่ก็ว่างวดนี้ก็ว่าต้องไปจ้างมันเสียก็เสียค่ำ
แม่นอยู่ปู่
ผู้ตานั่งถือเรื่องไปหาจ้างให้คนมาเว้าเรื่อง ว่าเช้าว่า มือนี่ งานช่องดำช่องค่ำนี่ทั้งมา20 บาทผู้ใดคือว่าบ่เปลี่ยนเพราะว่ามวนกระโดด นั่นคือเป็นโรคขึ้นจางคนดูแม่คู่น่ะ พวกจักของดีของดีคือในมือ คือบอกว่าคือไปเห็นมันหลุดมือกัน แต่งเพื่อนก็แต่งบ่ถูก
ปู่เฮ็ดสวมหน้าสวมไม้มานี่เสียงดีไปปู่
งอเยี่ยมเนาะโอ้ยกินมะพร้าวก็เรื่อง
ครับ
โอ้ยเรื่องใจท่าน
ครับ
เรื่องถึงจะรางวัลได้เลย
สาธุ
เรื่องบ่ถูกใจเนาะ
ครับปู่
เพราะว่ามันลืมแล้วบ่ลืมก็เลยลืม
บ่ลืม
กางเกงขาบานพอเนาะ
ครับ
น้ำบักพร้าวกินน้ำแล้วก็หวาน หวานคุ้มค่าจริงๆร้านเก่าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง คือว่าเคยหลอกหนาคือกันยังวะ หน่วยไงคือมันบ่แสบอีนั่งนางน้อยจำไว้เด้อ จังไดก็ต้องไปซื้อร้านเก่าน้ำบักพร้าวเรื่อง
ครับ
เห็นร้านอื่นอย่าไปหลงน้ำเขาเขาใจงั้ง
เข้าใจครับปู่
เขาตั้งไว้ ขายถูกๆไม่แพงหวานก็หวานของก็อันนั้นมันบ่กี่รังระยังยืมเขามาเรียกหนากินคือร้านเก่านั่นน่ะ มันแน่นอนกูว่าเขาจะงั้ง
ใจครับ
ไปเอาร้านเก่านั่นน่ะผู้ใดคือว่าแคบบ่แคบก็เรียวแต่เขาถือว่า
น้ำมะพร้าวเจ้าเก่า
เฮาเก่าร้านเก่าของดีมาตรฐานเขาใจยัง
ใจครับปู่
อย่าไปหลงระเรื่องนี่ล่ะลูกหลาน อย่างนี้เขาว่าตัวนั้นก็แห่ไปอย่างนี้เขาว่าร้านนี้ก็แห่ไป เพราะกันเฮือของใหม่คือเรื่องเบา มันสู่ของเก่าบ่ได้หรือ ขั้นคือเบา
ครับปู่
เรื่องโป้พ่อก็แห้งบางกันแล้วว่า ว่าจะมานี่เฮ็ดแท่งเรื่อง มันบ่ครบมาอยู่
ครับปู่
มันเป็นก็ได้ก็ได้อยู่
ครับ
แม่ครูว่าต่อไปหัวถือว่ามือหัวอยู่แขนสินะว่า เบาดีรวดว่าท่านคอไว้มันก็คือเต็มขึ้น
ครับ
เอามาแง่งบ่ลืม อันนี้เอ็ดเป็ดรุ่น มึงเช็ดกูแน่งวดว่า กระทิ้งกูบ่มือแค่กูก็เสียวมือไปใช้ว่าค่ะเดี๋ยวได้พ่อสิป่านี่ว่าค่ะ พ่อบ่ปวดภายกันเที่ยงตับไปแขนที่พ่อขายแค่นั้น โอ้ยงอ แม่เปิดเจ้าภาพง่ายถือว่าเฮ็ดขัดกรอกแต่จริงเนาะ ได้เฮ็ดขัดกรอกแล้วเมื่อคู่ ใช่ข้าวเผือก ปูจ๋าเรื่องเนี่ยปูจ๋าเรื่องว่ามันธรรมดานะ คือไปฟ้อนใช้กล่องเงาเลยก
ครับปู่
เรื่องหัวหน้าวัดเปิดกล่องเงาเลย
ครับปู่
บึ้มพ่อถือโดดร่องกองมือเลย
ครับ
ผู้ใหญ่เราถือฟ้อนใช่
ปู่สิโดดลงติปู่
โดดลงรถเลย
โดดลงรถคันใดปู่
เอาขั้นแดงเรายืมไป
คันแดง
ขั้นก็มันคือแกแกกระถิ่นมันเก่าขั้นแดงแกกระถิ่นพ่อกระโดดจุ๊บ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 ลงฟ้อนออกหน้าเลยออกหน้าเลยออกหน้าเลยพอ
ออกหน้า
ใช้ผ้าขาวม้าคุณเลย
ครับ
ใช้ผ้าขาวม้าจะกเอาผ้าแพรมัดเอวคุณเลย
ครับปู่
รอได้รอได้
รอแล้วปู่
รอเรื่อง
ครับ
บาดนี่แห่ไปเรื่อง แห่ไปเขาก็จะพารถมาแล้วรถแดงปู่ตามาแล้วรถแดงปู่ตามาแล้วเขาก็ชื่อว่าจังชื่อกัน
รถแดงปู่ตามาแล้ว
เขาจำได้เหมือนบ้านนั่นนะรถคันเก่านั่นน่ะ
ครับปู่
แห่เข้าไปคือตัวผู้ใดสิแห่ออกยืมแห่เข้าได้ยืม แห่เข้าไปในวัดเห็นไหมยืม
ครับ
แห่เข้าไปในวัด แล้วก็ ลูกหลานก็จะได้ร่วมบุญทุกๆคนผู้ใดมาเมื่อนั้นได้ทุกคนนะยืมนะ
สาธุสาธุปู่
คนไหนมาวันนั้นจะได้ทุกคนจำไว้นะลูกนะแต่คนไหนไม่มา คือบ่ได้มาบ่ทัน ตายบ่กูบ่กูเฮ็ดเจ๊กูข้างนี่กูจะได้คืนวัดว่า ใครมาคนนั้นได้ เป็นยังจังไดวะจึง
ครับปู่
ก็ได้แห่ได้ฟ้อนน้ำกันนะอยู่มันก็ได้ขึ้นตัวแม่นบ่
ครับ
คันบ่มาว่าสิได้แห่น้ำพ่อบ่แม่นบ่
ครับ
ขั้นแรกนี่เอารถแดงพอออกหน้าเด้อ เข้าใจยัง
ใจครับ
ขั้นต่อไปนี่ เอาขั้นใดก็ได้ แต่ว่าออกหน้าต้องเป็นรถปู่ตาเข้าใจไหม
ครับปู่
มันจะสมเกียรติสมศักดิ์ศรี แม่ครู่ว่าเอารถเบนซ์ถ้าพอเอาบักเบนซ์อะไรบ่ได้ เอาบักแดงพอนั่นแหละ คนจังหูจักหูจักนั่ง โอเคไหมเยอะ
ครับปู่
โอเคไหมเกิดชิบอะไรเยอะ
โอเคครับปู่
เกิดชิบเกิด โอเคได้เลยจัดไปจัดด่วนนะลูกนะ เพราะว่าบ่มีไผแข่งได้ดอกรถพอออกหน้าอยู่แล้วออกหน้าอยู่แล้วออกหน้าอยู่แล้ว
สาธุสาธุ
ออกหน้าได้อบ่มันน้ำก้นงูเด้อมันบ่สมควรเด้อน้ำก้นน่ะ
บอกหน้าครับปู่
ขั้นออกหน้าขั้นเดินพอเอาบักเบิ่นน้ำก้นบ่ได้
บักเบนคือว่าสิให้แม่ครูไปขายปู่ บักเบนคือว่าสิให้แม่ครูเอาไปขาย
ไปขายว่าคือเดี๋ยวจอดไว้ก่อนเอาจอดไว้ก่อนเริ่ม
ครับ
บ่ทันสมควรสิขายดอก
ครับ
เพราะว่ามันยากอยู่เอารถแดงออกก่อน รถคันน้ำก้นเดี๋ยวพอเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ของอึ้งอาค่าก็บ่ได้ ของบักเขือยืมบักเขือยืม เอาของยืม คือได้ใช่ยืม ยืมคือได้รู้คือโหลใช่ยืม
ที่โหลหมู่เลยติปู่
รถบักเขือเอกกับบ่แม่น รถยืมป้าดคือขายได้ไก่มันรถยืมมึงดู
สาธุสาธุปู่
ยืม
ครับ
แม่นยืมมันเขาควรแล้วถูกต้องแล้ว รถยืมต้องรู้ทายเขาเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้เว้าดูมันว่ายืม
ครับปู่
ว่าคือขายได้ไก่นะยืม
ครับ
ขั้นให้ผู้อื่นเขาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ครับ
ยืมก็คือรู้ทายมันรู้ดากมันนะยืม
สาธุ
ยืมก็คือว่าอย่าเป่าแข้งเด้ออย่าเป่าแข้งเด้อรถปูอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอันนี้น้ำก้นเอาอันนี้ของยืมของยืมเด้อก็คือนะยืม
ครับปู่
ของยืมปิดท้ายรายการปิดดูท้ายมัน แต่ของปู่ตาต้องออกหน้าอย่างเดียวเข้าใจไหม ออกหน้าก่อน
ของปู่อยู่หน้าก่อน
ใช่ถูกต้องแล้วแค่บอกเอ๋
ครับ
ช่วยแค่บอกเอ๋ แล้วแต่จะอยู่ระดับไหนนะลูกนะ
ครับ
แต่ของเดิมต้องอยู่ปิดท้ายรายการอยู่ท้ายมันเด้อจำไว้เดิม
ครับปู่
เดี๋ยวไปแข่งเขาเด้อน่ะ
ครับ
แข่งพอพอได้เด้อแข่งพอปัดท้ายเลยปัดท้ายเลย
ครับปู่
ยิ้มหัวฉักเลย
ครับ
เดี๋ยวมาแข่งพอขั้นแข่งคิดท้ายเลยเรื่อง
ครับ
หัวชักทวนหมดแล้วเขาจะแข่งพอ หัวชักหมดเลยเรื่องลูกยิ้ม
ครับปู่
รถยิ้มหัวสักเลย
หัวชักทวนอะไรคือไม่แข่งทั้งหนาเลยจังไหนก็ยังว่าดูถ่ายดูถ่าย บอกเรื่องจำเอาเรื่องยิ้ม
ครับปู่
หรือว่าพ่อก็บอก แต่ว่าบอกแล้วบอกแล้วบอกเรื่อยเรื่อง
ครับปู่
มืออื่นพ่อถือว่าเบาอีกเด้อ
ครับ
ให้จำไว้เขียนไว้
เขียนแล้วครับปู่
ขั้นจำว่าได้เขียนไว้จะมาขออีก
ครับปู่
เดี๋ยวมาว่าพ่อผู้ขาดสิแข้งพ่อก็ยังบอกแล้วก็ยังว่ารู้ท้ายรู้ท้าย ก็ยังว่าปึกท้ายให้เขาเข้าใจนั่ง
ครับปู่
ของพ่อน่ะว่าให้ไปแข้งหรอกคือข้างหน้าเขาจะคือหูจักว่าปู่ตาเป็นเจ้าภาพ ปู่ตาเป็นเจ้าภาพคุณ เนาะ
ครับปู่
ถามว่าคือกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแกนๆขั้นมาปั่นแน่นๆเอากินแล้วกินน้ำบักพร้าวมา เอาขึ้นน้ำร่มเชื่อ
<laughs>
มันเป็นงอนหนังเนาะว่ะ ร่มหนังเว้ย
ย้อนมีลูกหลานนั่งท่าล่ะปู่
แม่นบ่เรื่อง
ครับ
โอ้ถ้าพ่อเบาดูเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
อันนี้คือการกลั่นแกล้งลูกหลานหรือเปล่าพ่อ
<laughs>
ไม่ใช่แต่พ่อมันปากนะเรื่องเบาเขาได้ทั้งมวลไปหนาไหมเรื่อง
ครับปู่
ว่าจังไหนก่อน
การเพชร
อ๋อแม่พื้นไทยและการเรื่อง นางก้านเพชรคนสวยจะมาร่วมบุญได้ไหม พ่อยากว่าค่ะ เอาก็คือบ่มากมันบอก ข่าวบ่มากฝากอีนั่งหนักนอนเฮ็ดต้นไห้แล้วลูกเด้อแล้วก็ฝากดอกกุหลาบคือสวยสัก99ดอกมาก็ได้เนาะลูกเนาะโอเคเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพแรงหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
ถูกมันรำรวยทุกผู้ทุกคนขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะไปทำหน้าที่กับของใหม่ไป
สาธุ สาธุครับสาธุ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ปู่ตาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ ตีได้ตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกทางช่องนำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางงวด 1 พฤศจิกายน พศ 2566 เนาะค่ะกะจวดจ่อใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดสิมาสรุปแนวทางปู่ตาให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึงเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ฟังคลิปมื้อนี้บ่เข้าใจเนาะค่ะ หรือว่าฟังบ่ทันเนาะค่ะ ค่ะ เปิดคลิปมาค่ะ ปู่ตาให้พ่อยิ้มกับเจ๊แตงโมนะคะ โตเดียวกันเลยก็คือ 17 เนาะค่ะ ให้เสี่ยเอกกับพ่อกบโตเดียวกันก็คือ 19 เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ให้เจ๊วันต่างหมู่เนาะค่ะ ก็คือ 79 ค่ะ แล้วก็แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ก็คือ 90 ค่ะท่านผู้ชม ปู่บอกว่ามื้อนี้ 90 มื้ออื่น 19 ว่าซั่น ก็อย่าลืมกัน 16 ไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชม มักตัวใดฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ปู่ตาค่ะ สิให้แม่ครูเนาะค่ะ เอาดอกกุหลาบ 999 ดอกเนาะค่ะ ฟังดีๆ เนาะค่ะ 999 ดอกค่ะ เอาไปถวายท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาปู่ตาว่าอันที่แม่ครูไปขอสองตัวนะมันบ่แม่นเด้ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม สองตัวก็คือ 90 ล่ะค่ะ แต่ว่าท่านใดมักก็ไปหยิบไว้เนาะค่ะ บ่แน่เนาะค่ะ อาจจะมาก็ได้เนาะค่ะ หยิบกันไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ปู่ตาค่ะ ได้คุยกับพ่อยิ้มเนาะค่ะ ก็ได้อวยพรให้พ่อยิ้มค่ะ ปู่บอกว่างวดนี้พ่อยิ้มสิได้ 500,000 เนาะค่ะ ก็ 50 ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ กระซิบพ่อยิ้มโตเดียวค่ะ ก็คือ 6 ตัวเดียว ตอนแรกบอกว่า 6 ตัวเดียวเนาะค่ะ ต่อมาเพิ่มเป็น 60 เนาะค่ะ ก็กัน 16 ไว้นำเนาะค่ะ เพราะว่า 6 ตัวเดียวเนาะค่ะ 60 16 ค่ะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ ปู่ตาค่ะ บอกว่าปู่ตาสิโดดรถเนาะค่ะ โดดลงรถคันแรก ก็คือรถม้าแดงเนาะค่ะ ออกหน้าปู่ตาสิเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ เอาออกข้างหน้าเนาะค่ะ ก็คือป้ายก็คือ 2071 ค่ะ เอารถพ่อยิ้มปิดท้ายค่ะท่านผู้ชม ป้ายทะเบียนรถพ่อยิ้มก็คือ 4106 ค่ะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่ว่าเอารถพ่อยิ้มปิดท้าย รถพ่อยิ้มสิหัวสักเนาะค่ะ ก็กัน 90 ไว้คือเก่าล่ะค่ะ โตเก่าโตเดิมค่ะท่านผู้ชม ตอนสุดท้ายค่ะ ปู่ตาค่ะ ได้คุยกับเสี่ยเอกเนาะค่ะ บอกว่าล้านทุกเสี่ยเอกนี่ลงทุนแค่ 917 เนาะค่ะ ค่ะ บ่แน่เนาะค่ะ ปู่ตาอาจสิให้สามโตตรงๆ ก็เป็นไปได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม แนวทางมื้อนี้ก็มี 90 แล้วก็สามัคคีที่ปู่ตาว่าเนาะค่ะ กันไว้เนาะค่ะ นางก้านเพชรก็คือ 99 ค่ะ ค่ะ สำหรับโตกันเนาะค่ะ ก็บางท่านอาจจะตีเป็นรถปู่ หรือว่ารถม้าแดงข้างหน้าเนาะค่ะ โตข้างหน้าก็คือ 2 เนาะค่ะท่านผู้ชม รถพ่อยิ้ม ปิดท้ายก็คือ 6 เนาะค่ะ บางท่านอาจจะตีเป็น 62 ก็ได้เนาะค่ะ ท่านใดงบหลายก็หยิบจับไว้แน่เนาะค่ะท่านผู้ชม 62 ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางงวด 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมเลยก็คือ 90 17 19 16 แล้วก็โตกันเนาะค่ะ 62 กับ 50 เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเนาะค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ